ปาเชโกหวังมีโอกาสขึ้นชกกับคาเนโล โดยล่าสุดนั้นดิเอโก ปาเชโก นักชกดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสาม ปีชาวอเมริกัน เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบสาม ครั้ง ชนะน็อก สิบแปด ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขามาจากเซาท์เซนทรัลลอสแอนเจลิส เขาได้ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตของเขาว่า ผมยินดีที่จะลงสนามอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการชิงแชมป์กับคาเนโลหรือทางวิลเลียมสกัน นั่นคือประเภทไฟที่ผมสนใจ และเป็นประเภทไฟที่ผมต้องการจะลงสนามต่อไป ปาเชโกกล่าว สำหรับปาเชโกเขาเพิ่งเอาชนะสตีเฟนเนลสัน นักชกผู้มากประสบการณ์ด้วยคะแนนเอกฉันท์ที่ลาสเวกัสไปได้ เมื่อไม่ถึง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ปาเชโกอาจจะเข้าร่วมรายการกับคาเนโลในวันที่ สาม พฤษภาคม ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีการคาดการณ์ว่าปาเชโกอาจต้องชกกับอดีตแชมป์ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทอย่างไคลพานในรายการ ซึ่งรวมไปถึงไฟท์รีแมตช์ในพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ระหว่างไจมี่มูนเกียกับบูโน่ซูราเซ่อีกด้วย ปาเชโกเขายังได้กล่าวอีกว่า ถ้าผมลงแข่งขันกับไคเลบแพนผมรู้สึกว่าเขาคือนักชกที่ดีที่สุดในรุ่นนี้ รองจากคาเนโล ทั้งในด้านทักษะและประสบการณ์ ผมอยากจะชกกับเขาสักวันหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ฝีมือให้ได้รับความเคารพในรุ่นนี้ และก้าวต่อไปเรื่อยๆ ผมหวังว่าจะได้เป็นแชมป์โลกในเร็วๆนี้ ดิเอโก ปาเชโก นักชกดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสาม ปี กล่าวถึงอนาคตของเขา ในงานประกาศตัวอย่างเป็นทางการของทางเฟเดริโก ปาเชโก จูเนียร์ น้องชายของเขา ซึ่งมีสถิติการชกชนะ เจ็ด ครั้งชนะน็อก ห้า ครั้ง เขายังไร้พ่ายที่ได้เซ็นสัญญากับทาง Golden Boy Promotion ของทางออสการ์เดลาโฮย่านั่นเอง